Let Me In Beauty เซรั่มโสมป่าและครีมโสมป่า คุยหลังม่านเพลงเอก
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงคุยหลังม่านเพลงเอกครับเราจะมาร่วมรำลึกชื่นใจมาบอกเล่าความสนุกความประทับใจบทเพลงอันทรงคุณค่ามากมายทั้งเพลงลูกกรุงสุนทราภรณ์เพลงไทยเดิมเราจะพาไปย้อนเรื่องราวจากรายการเพลงเอกครับ
วันนี้รายการคุณพระช่วยนะครับขอต้อนรับนะครับศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงครับพ่ออีทสุประวัติปฐมสูตรครับผมพ่ออีทสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับมาวันนี้ต้องมีเรื่องมาคุยกันอีกแล้ว
ครับ
ครับ
เห็นบอกว่าหนุ่มสาวยุค
ผม
2,500 ต้องทำสองอย่างคือ
กว่า
1 ฟังเพลงสุนทราภรณ์กับไปลีลาสวนลุม
มิฉะนั้นเชย
เชยเลย
มิฉะนั้นเชยแล้วกลับไปถึงที่สุนทราภรณ์ที่ว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
ครูเนี่ยไม่ได้เกิดมาจากวงดนตรีที่มาเป็นสุนทราภรณ์เลยนะ
ครับ
ท่านเกิดมาจากการที่ทำเพลง ไปประกอบเป็นภาพยนตร์ของพระองค์ชายใหญ่ พระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคลแล้วต่อมาคณะของท่านเนี่ยก็มารับราชการทำอยู่ในกรมโฆษณาการกรมอะไรทายกัน
กรมประชาสัมพันธ์
เก่งมากเฮ้ยเขาใช้ได้นะเขาจะทันคุณแล้วเนี่ย ชอบเขาว่าแต่คุณเนี่ยผมชอบเขามากที่สุดเลยเนี่ย
ครับ ครับ
เขาเก่งคนเนี้ย ท่านก็เกิดเป็นวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ขึ้นมา
เป็นวงสุนทราภรณ์ยังพ่อ
ยังไม่เป็นของกรมโฆษณาการก่อน
ยังไม่เป็นใช่ไหม อ๋อ
พอท่านรับงานนอกท่านก็มาตั้งเป็นชื่อคณะที่เป็นเอกชนเป็นของท่านใหม่
ครับ
การตั้งของท่านท่านก็เหมือนคนโบราณเนี่ยก็เอาชื่อโน่นมาใส่ชื่อนี้อย่างผมเนี่ยจะเคยเขียนหนังสือก็เป็นอีทองอ่างเพราะผมเกิดแถวคลององอ่าง
เป็นนามปากกา
อ๋อ
ฮะอย่างเท่งเนี่ยของคุณอะไรเท่งเชียงรายมันเข้ากันไหมวะ
ไม่ใช่อันนั้นหม่ำฮะ
อันนั้นไม่หม่ำครับ
บัม
สุโขทัย
สุโขทัย
สุโขทัยนี่สุโขทัย
เท่งโขทัย
เท่งสุโขทัยคุณเอื้อสุนทรหารท่านใช้นามสกุลเอาแค่สุนทร แล้วใส่สระอาไปตัวเป็นสุนทรา
สุนทรา
สุนทราก็ยังไม่พอ จะเอาอะไรมาใส่ข้างหลังดีก็ไม่มีใครที่จะใกล้ชิดและเป็นคู่ชีวิตมากกว่าคนคนนี้แล้วภรรยาท่านชื่อคุณอาภรณ์
อ๋อโอ้โห
โอ้เป็นพอดิบพอดี
ก็เอา อามาใส่ใช่ไหมเป็นสุนทราภรณ์
เออ
โอ
แล้วเพราะเลย
้ พ่อแล้วเริ่มเต้นลีลากันตั้งแต่ยุคไหนหรือเพลงไหนของสุนทราภรณ์
จริงๆแล้วการเต้นลีลาของคนไทยเนี่ยมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไหนว่าตามฝรั่งแต่ความชัดเจนมาเกิดในสมัยท่านเนี่ย
สุนทราภรณ์เลย
สุนทราภรณ์แล้ววิธีการของสุนทราภรณ์เนี่ยนะเวลาจะออกไปบรรเลงเนี่ยท่านจะจัดคิวเพลงของท่านแบบเป๊ะๆเลยนะจากช้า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 มาเร็วจาก begin จาก slow มา begin begin มา
ค่อยๆนวดมาค่อยๆนวด
รุมบ้าค่อยๆจะสนุกขึ้นมาทุกทีชาชาชาโกลาชา
โอ้โหนี่ก็มันแล้วแหละ
มันเขาละ
มันละ
แล้วมันนี้พอมันพับมาต่อด้วยแทงโก้สุครานฟานฟอเฟื่องฟ้า
ท่าน
ร้อนแรงเลยลาที่ลาแล้วเร่ง
เดี๋ยวพ่อเคยไปไหม
ไปครับไปเลๆพวกเด็กๆผู้หญิงที่เข้ามากับครอบครัวเขานั่นแหละ
สาวๆ
อ๋อ
โดยประมาณเพลงช้าเนี่ยเรามองเข้าไปนะโอ้โหใจจะอยากเข้าไปในสวนลุมมากปึ๊บปึ๊บแล้วพอมาจบด้วยเพลงแทงโก้ที่ว่าอย่างฟอร์เฟื่องฟ้าเนี่ยนะ
เออ ครับ
คือจังหวะแทงโก้เนี่ยมันบังคับให้คนเราเนี่ยมันไหลคู่เต้นเนี่ยมันไหลแตับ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 แล้วเรามองเข้าไปข้างในแล้วคนเป็นจำนวนเป็นร้อยเลยจับคู่จับคู่กันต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 ึมตึมตึ
อ๋อ
เป็นคลื่นเลยเนี่ยพ่อ
นตึนตึนตึนเป็นคลื่นอย่างเงี้ยโอ้โหมันมีความสุขจังเลยแล้วอากาศก็หนาวช่วงนั้นนะประมาณพฤศจิกาธันวา
ปลายปี
แล้วเราไปอ่ะมันสนุกมาก
เสน่ห์ของวงดนตรีสุนทราภรณ์อยู่ตรงไหนพ่อในความคิดของพ่อเสน่ห์
หนึ่งที่แน่ๆเลย ท่านจับเอาคนดูที่อยู่ในหลายสถานะเข้ามา แล้วก็ให้รู้สึกในเพลงนั้นแหละเกือบจะเท่าๆกันถ้าเด็กหน่อยก็เกิดความสนุกถ้าผู้ใหญ่หน่อยก็เกิดความรักความซาบซึ้งถ้าโตๆก็เกิดความรักชาติเกิดความรักกลุ่มก้อนเกิดความรักในประเพณี
โอ้
ในเอกลักษณ์ของไทยท่านถึงยืนยงมาจนกระทั่งบัดนี้แม้กระทั่งท่านสิ้นไปแล้วนะ
ทุกวันนี้
ครับ
เพลงของท่านก็ยังยืนยง
ครับ
เอาละครับ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวความสนุกจากพ่ออีทกันไปแล้ว ช่วงคุยหลังม่านเพลงเอกในวันนี้ก็มีบทเพลงเพราะๆจังหวะสนุกๆเพลงฟลอร์เฟื่องฟ้า จากรายการเพลงเอกที่ออกอากาศไปเมื่อคืนนี้มาให้คุณผู้ชมได้สดับรับฟังกันอีกด้วยครับ
ครั้นครืนดังเพลงสวรรค์
จะไพเราะขนาดไหนเชิญไปสดับรับฟังได้เลยครับ
วิมานคนไทย
หลับจะอยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเฟื่อนฟลอ
ครันครืนดังเพลงสวรรค์ วิมานคนทันหลังฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันพลิ้วไปพลิ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง
สุขครันพันฟลอเฟื่องฟ้าร้องแรงลีลาที่ลาละแรง ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันครึ้งเครงเพราะรถบาเลงปลุกใจ
โลกทุกเวียงวือไปวิมานสำเริญสำราญผ่านอโศกสถานไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยเยื้องกลายเต้นไปย้ายไปโยกมา
โอ้จิมสุธาสวรรค์ วิมานคนทาสุขสาเริงรา หลับที่อยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเฟื่อนฟลอใช้ไหล
ครันครืนดังเพลงสวรรค์ วิมานคนทันหลังฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันพลิ้วไปพลิ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง
สุขครันพันฟลอเฟื่องฟ้าร้อนแรงลีลาที่ราแรงแรง ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันครึ้งเครงเพราะรถบาลิงปลุกใจ
โลกถูกเวียงวือไปวิมานสำเริงสำราญผ่านอโศกสถานไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยยืนกลายเต้นไปย้ายไปโยกมา
โอ้จริงสุธาสวรรค์ วิมานคนไทยสุขสาเริงรา หลับที่อยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเฟื่อนฟลอใช้ไหล
พอน่าชื่นใจนะ
นะและอีกคนเป็นต่างชาติเลยเก่งนะ
อืม
แต่ออกสำเนียงภาษาไทยเขาพยายามเต็มที่ก็ดีนะแล้วร้องเพลงคู่กันกับคนไทยอย่างเงี้ย
ไอ้หมอนั่นก็เก่ง ฮะ รายการนี้เปิดให้ทุกๆอย่างถ้าคุณเก่งคุณเข้ามา
นะฮะคุณผู้ชมครับเรื่องราวหลังม่านเพลงเอกถือเป็นเสน่ห์ของบทเพลงในยุคนั้นถ้าอยากฟังบทเพลงว่าเพราะทรงคุณค่านะครับต้องติดตามรายการเพลงเอกทุกวันเสาร์ครับ สองทุ่มห้า นาทีทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 ครับ
สำหรับผู้ที่เข้าแข่งขันนะถ้ามีสิทธิ์เข้ารอบลึกๆนะ
ครับ
มีโอกาส
ขึ้นเวที
คอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสด
ครับผม
วันที่ 6 ธันวาคมนี้นะครับ มาแล้วนะครับข่าวดี
ครับ
รอคอยกันนานเหลือเกินครับผมวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบคุณครับพ่ออีทสุบัติพระธรรมสูตรครับผมขอบคุณครับพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาครับคุณพระช่วย